สวัสดีค่ะ คลิปที่ 4 นะเมื่อกี้คุณสุคุยไปเพลินได้ตั้ง 12 นาทีนะคะ ก็จะอัดลง YouTube ได้แต่อัดลงเฟซไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเกินนาทีเขานะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึง ลายขอนะคะ ลายขอเล็กนะคะ อันนี้คือลายขอเล็กนะคะ เป็นลายขอไปงานราชการนะคะ ลายขอลายเจ้าฟ้านี่ค่ะ ลายเขาเรียกลายพระ เขาเรียกลายพระราชทานนะลายขอ เขาเรียกลายพระราชทานนะคะ แต่ก็สีเขาก็สวยนะคะ ไม่ใช่ไม่สวยเนาะ ก็ รู้สึกนึกว่าจะนานมานะคะ เขาคงรีบส่งรีบอะไรเนี่ยนะคะ เพราะเขาจะปิดเนาะโรงงานเขาจะปิดเขาก็ต้องรีบส่งนะคะ สีนี้คือสีหมากสุกนะคะ สีหมากสุกนะคะ เชิงเขาเนี่ยนะคะ เชิงนี่มีหัวท้ายนะคะ แต่คุณสุแนะนำนะคะ หัวท้ายเราเอาขึ้นลงทางไหนก็ได้นะคะ เชิงเขามีล่างบนนะคะ งานทอแน่นนะคะ เป็นงานฝ้าย 100% ทุกเส้นนะคะ ไม่มีอะไรแซมแล้วก็ไม่มีดิ้นแซมนะคะ เป็นงานฝ้ายทั้งหมดเลยนะคะ ผ้านิ่มๆ ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ คุณสุจะไม่ขายงานผ้าพิมพ์ผ้าบล็อกผ้าอะไรนะคะคุณสุจะขายก็คืองานทอผ้าฝ้ายเลยนะคะ แล้วก็ทอแน่นมากนะคะ ใส่สวยนะคะ อันนี้สีหมักสุกนะคะ สีส้มส้มอิฐหรือเปล่าคะ มันจะสีส้มสีอิฐแต่คุณสุคิดว่าน่าจะเป็นสีหมักสุกนะคะ ตัดทางไหนก็ได้นะคะ ดูงานทอเขาค่ะ งานละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ ละเอียดมากนะคะ 250 บาทค่ะนะคะ250 บาทนะคะ ถ้าใครสั่งคุณสุนะคะสี่ผืนพันคุณสุส่งฟรีเลยนะคะ ส่งฟรีเลยนะคะ ถ้าใครสั่งคุณสุสี่ผืนก็คือสุจะส่งฟรีเลยนะคะ ในเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เรานะคะ ปีใหม่ไทยเรานะคะคุณสุมีอย่างละสีละสี่ผืนนะคะ ถ้าใครอยากได้ก่อนเพื่อนนะคะ สีนี้สวยมากค่ะ นะคะ เป็นสีนุชนะคะ สีออก โอ้พูดสียากเลยนะคะตัวนี้นะคะ สีนุชนุชนะคะ ลงทางไหนก็ได้นะคะ ขึ้นทางไหนก็ได้นะคะ จะออกกะปิเคยๆสีกะปิสีนุชนุชด้วยนะคะ นะคะคุณสุขยิงให้ดูเพราะไม่มีส้นสูง <laughs> ส้นสูงโดนหมาคาบไปแล้ว นะคะ หลานบอกว่าให้ซื้อใหม่ <laughs> หลานว่านะต้องใส่นะต้องซื้อใหม่ <laughs> สงสัยจะต้องซื้อใหม่มันหลานว่านะมันหาไม่เจอนะคะ สวยมากสีสวยมากนะคะ สีออกผู้ดีผู้ดี เห็นไหมคะ สีออกนุดๆนะ เหมือนกะปิ ชมพูกะปิ หรือเปล่านะคะคุณสุก็ยัง ข้องใจเหมือนกันนะคะ250 บาทนะคะผืนแรกก็คือสีหมักสุกนะคะ ใครรับสีผืนคุณสุส่งให้ฟรีเลยนะคะแต่คุณสุมีไม่เยอะนะคะสุมีอย่างละ4ผืนนะคะและสีเขียวก้านมะลินะคะ คุณสุจะแกะให้ดูอย่างละสีนะคะ โอ้ไม่ใช่ <laughs> จะแกะให้ดูทุกสีนะคะ เพราะว่า มันก็ไม่ยากอะแกะให้ดูแป๊บๆนะคะเดี๋ยวคุณสุก็ ค่อยว่ากันนะคะสีนี้ก็สวยเนาะ ดูสิดูนางสิ สวยจริงๆค่ะนะคะ เป็นผ้าฝ้าย 100% นะคะผ้าฝ้ายทอแน่นนะคะ 100% เลยนะคะปกติเขาซื้อกัน 500-600 อย่าไปซื้อนะมาซื้อคุณสุ250 ซื้อคุณสุ250ตัดออกมาสวยเหมือนกันนะคะผ้านิ่มไปเรื่อยๆนะคะยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ ยิ่งซักยิ่งนิ่มนะคะ เป็นฝ้ายเป็นงานฝ้ายแท้ๆเราเลยนะคะใส่ฝ้ายด้วยกันนะคะ เราเป็นเมืองร้อนนะคะใส่ฝ้ายสบายๆนะคะ สีพื้นพันนะคะสีพื้นพันนะคะอันนี้สีก้านมะลิก็มีแต่สีสวยๆนะคะ โอเคจบไปนะคะ อันนี้มาสีฟ้านะคะ คุณสุขออนุญาตแกะ ตอนนี้สีฟ้านะฟ้า อันนี้เขาเรียกฟ้าราชินีนะคะตอนนี้ฟ้าเขาพอดีเขาเป็นงานฟ้าแล้วเขามีครีมนะคะเขามีครีมมาตัดเขาเลยซอฟลงมาเขาเลยดูสวยนะคะฟ้าเขาไม่ได้ฟ้าเข้มนะคะฟ้าอ่อนๆหน่อยนึงนะคะ ฟ้าอ่อนๆหน่อยนะคะ ถ้าตัวจริงเขาจะไม่เข้มนะคะแต่ในกล้องคุณสุจะเข้มไปหน่อยนะคะตัวจริงเขาจะสีหวานๆนะคะเป็นฟ้าหวานๆนะคะ ตัวจริงเขาจะฟ้าหวานๆนะคะแต่จะลายเดียวนะคะคือลายพระราชทานนะคะ ลายของจะมีฉัตรเห็นไหมคะเป็นลายฉัตรนะเอาลงด้านไหนก็ได้นะคะ หัวท้ายเขาจะเป็นฉัตรให้เรานะคะตรงนี้เราก็จะเป็นฉัตรข้างล่างเราก็จะเป็นฉัตรนะคะกลางเราก็จะเป็นลายขอนะคะ โอเคนะคะ สีฟ้าผ่านไปแล้วนะคะเราผ่านไปกี่สีแล้วคะ แต่ทีนี้คือสีน้ำเงินนะคะ นี่สีน้ำเงินนะคะ เขาจะยกดอกขอนะคะเขาจะยกดอกให้นูนขึ้นมานะคะไม่ใช่ทอให้แน่นไปเลยนะคะเขายกดอกเหมือนงานขิดเลยนะคะ คือคล้ายงานขิดเลยนะคะเหมือนเป็นงานขิด เห็นไหมคะเขาจะทอให้นูนขึ้นมานะคะเนาะ นะคะ น้ำเงินนะคะ น้ำเงินนี่ก็คือดอกเขาจะ งานยกดอกเขาจะเป็น ยกดอกลายขอเขาจะเป็นสีขาวนะคะแต่ถ้าสีเขียวมิ้นท์เนี่ยเขียวมิ้นท์ยกดอกเขาจะเป็นสีครีมนะคะเขาจะต่างกันนะคะเขาเลยเด่นขึ้นมานะคะ อันนี้เรา ถ้าใครชอบสีไหนก็ ถ้าใครเรียกไม่ได้ก็ซื้อสีผืนนะคะ เพราะเพิ่งมาเนาะ นี่สีแดงนะคะแต่เขาไม่ได้แดงแจ๊ดเลยนะคะ เพราะเขายกด้วยสีเทานะคะ ยกดอกด้วยสีเทานะคะไม่ได้สีขาวหรือไม่ใช่สีครีมนะคะ อันนี้เขายกดอกด้วยสีเทานะคะเขา drop ตัวแดงลงมานะคะ เขายกดอกด้วยสีเทานะคะ โอเค เห็นไหมคะเขายกดอกด้วยสีเทานะคะ แดงตัวนี้คือแดงนะคะ กี่สีแล้วคะงงเนาะ สีแดงสีม่วงค่ะตอนนี้สีม่วงนะคะ จะหมดเวลาก่อนไหมคะคุณสุจะอัดแค่สีคลิปนะคะจะครบสีสีหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือสีม่วงนะคะ ช้าๆก็ <laughs> ม่วงเข้ากับวันเลยนะคะวันนี้นะ ม่วงมีสองม่วงนะคะม่วงเม็ดมะปรางกับม่วงเนี่ยนะอันนี้คือม่วงนะ แล้วก็จะมีม่วงเม็ดมะปรางนะคะอันนี้คือม่วงนะคะ โอเคนะคะ นะคะ ถ้าใส่กับเสื้อถักเสื้ออะไรนะคะไปงานข้าราชการงานหรูๆนะคะ งานโรงแรมงานอะไรได้สบายเลยนะคะเดินนะเขาจะแนบกับตัวเราแล้วเขาจะมีน้ำหนักทิ้งนะคะ เขาจะคล้ายกับฝ้ายสุโขทัยเลยนะคะ ตัวม่วงนะคะ พอเสร็จแล้วสุก็จะมี ม่วงเหลือม่วงอีกตัวหนึ่งคือ ม่วงเม็ดมะปราง นะคะ ม่วงอีกตัวหนึ่งคือม่วงเม็ดมะปราง นะคะ สวยนะพอดีสุดดูผ้าถุงตัวนี้มันอีกผืนหนึ่งที่อยู่ในหอนมีปัญหา ถ้ามีปัญหาสุก็ส่งคืนนะคะสุต้องบอกทางร้านด้วย นะคะม่วงเม็ดมะปรางนะคะ ถ้าไหนมีปัญหาสุจะส่งคืนนะคะ สุจะตรวจก่อนนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาขายนะคะ ใจเขาใจเรานะคะ นี่คืนนะคะ สีสุดท้ายแล้วค่ะนะคะจบละ สีชมพูค่ะนะคะชมพูหวานๆนะไปงานแต่งได้สบายเลยนะคะ ไปงานแต่งได้สบายเลยนะตัดไปงานแต่งนะคะ โอเค ใครจะไปงานแต่งคะ <laughs> นะคะ นี่คือชมพูนะคะ ชมพูนะคะ โอเคครบแล้วค่ะ ครบสีแล้วนะคะ นะคะ ครบสีแล้วจีสีจำบ่ได้ ใครจำได้นะ งานมีปัญหาอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวสุขอติดไว้ว่ามีปัญหาหน่อยนะคะ ติดคำว่าคืนก่อนนะคะ คืนเราแต่ตัวเราก็เสียนะคะ เสียค่าส่ง เราต้องรู้ด้วยนะคะว่าคืนบริษัทไหนนะคะ เพราะว่าคุณสุซื้อทั้งหมด 4-5 โรงนะคะ ซื้อหลากหลายนะคะ เพราะว่า งานเขาไม่เนียบก็ต้องคืนนะคะ โอเค จบแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็ หมดเวลาพอดีนะคะ เหมือนพูดเยอะไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็คุณสุก็จะพูดแบบว่าขอให้ทุกคน สบายใจนะคะ สบายใจ สบายใจในที่นี้ก็คือ ถ้าเราจะทำให้เรามีความสุขเขาบอกว่าคนอื่นเขาจะมีหน้าที่ทำให้เราทุกข์แค่ไหนก็ช่างนะคะ คนอื่นเขาจะมีหน้าที่ทำให้เราทุกข์แค่ไหนก็ช่าง แต่เรามีหน้าที่ทำให้ตัวเรามีความสุขนะคะ คือตัวเรามีหน้าที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ อันนี้คือปรัชญาวันนี้นะคะ คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นที่คุณสุพิมพ์อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณสุพิมพ์แต่ละวันอะไรนะคะ พอดีเวลามันจะหมดนะคะ ก็เลยจะไม่ได้พูดธรรมะเยอะนะคะ ที่จริงวันพระก็ต้องพูดเยอะๆนะคะ แต่อาจมีคลิปก็ดูไงอยู่นะคะ ถ้างั้นก็ธรรมะรักษานะคะ สวัสดีค่ะ